วยลาวพัฒนาสปปลาววันนี้นะครับสิบมิยอนะครับ นะครับผม สปปลาว วิ่งรูดนะครับ ห้ากับสอง นะครับใครจะฟันสองพันห้าเล่นได้นะครับ <coughs> เดี๋ยวลงเลขสูตร ลงเลขสูตรให้นะครับลงเลขสูตรให้นะ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง หนึ่งสองนะครับ เป็นเลขสูตรนะครับผม ตัวชอบนะครับตัวฟัน นะสปปลาววันนี้นะสปปลาวนะครับทุกท่าน สามตัวก็จะมี ห้าเก้าสอง ห้าศูนย์สอง เจ็ดศูนย์สอง แล้วก็เจ็ด เก้าหก นะครับ มีจะมีสายด่วนด้วยนะครับมีสายด่วน นะมีสายด่วนใครอยากได้สายด่วนก็ กดติดตามเพจนะครับเข้าไปขอในห้อง วี ไอ พี ได้เลยนะครับสายด่วนนะสปปลาววันนี้นะครับ เดี๋ยว จะปักลิงก์ไว้ให้นะครับลิงก์เพจนะครับ ใครที่จะตามสายด่วน ใครที่จะตามสายด่วนนะครับเดี๋ยวปักลิงก์เพจมาให้กดเข้าไปแล้วก็ ไปขอแอดไลน์เข้าไปนะครับแอดไลน์แล้วก็ไปขอ เข้าสายด่วนได้เลย นะครับ เข้าไปขอ ในห้อง V นะครับ ไลน์นะครับ ไลน์นะ ไอ ดี ไลน์นะครับทุกท่านนะ P นะครับ A I เก้าเก้า V I P นะครับ แอดไลน์ไปได้เลยนะครับผมแอดไลน์ไปแล้วก็เข้าห้อง V ฟรีๆนะครับตอนนี้ช่วงนี้รับฟรีนะครับทุกท่านนะ รับฟรีรับจำนวนจำกัดนะครับรับจำนวนจำกัดนะครับแอดไลน์ไปเลยนะแอดไลน์ไปหาผมนะเดี๋ยวผมดึงเข้าห้อง V มีที่ให้แทงนะครับมีที่ให้แทงพร้อมมี นะครับ พร้อมมีแนวทางทุกหวยทุกหุ้นนะครับ แนวทางนะ เป็นแค่แนวทางนะครับทุกท่านนะ เป็นแค่แนวทางนะ เป็นแค่แนวทาง มีทุกหวยทุกหุ้นมีทุก ทุกหวยครับ มีดาวโจนส์มีอะไรมีทุกอย่างนะครับ ในห้อง V นะครับทุกท่านนะ ไปติดตามดูนะครับ แอดไลน์เข้าไปได้เลยนะครับ พี เอ ไอ เก้าเก้า นะ พี เอ ไอ เก้าเก้า นะครับทุกท่านนะ วี ไอ พี แอดไลน์ไป ตอนนี้รับจำนวน ยังรับเข้าเรื่อยๆนะครับผม เดี๋ยวก็จะปิดรับแล้วนะ ปังๆกันทุกวันนะครับ อยู่ในห้อง V นะทุกท่านนะ แอดไลน์มาได้เลยนะครับ แอดไลน์มาได้เลยนะครับ แล้วก็ทักบอกว่า ขอเข้าห้อง V นะ มาจากช่อง YouTube อภัยนะครับทุกท่านนะ นี่นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ แอดไลน์มาได้เลยนะ สวัสดีครับ